วันที่ 3 พฤศจิกายน 2568 ที่วัดไทยกรุงวอชิงตันดีซีวันนี้ โอ้โห ได้ยินเสียงการ้องลั่นเลย น่าจะเป็นวันกาแห่งชาติหรือเปล่า ดูสิญาติโยม หรือว่าเขาเห็นกวาง กวางกับกานี่ไม่ค่อยถูกกันนะ เมื่อสักครู่นี้ได้เห็นกวางกำลังไล่กาอยู่เสียดายถ่ายไม่ทัน ว่าไงลูกว่าไง ทักทายท่านผู้ชมหน่อยเร็วเร็วเร็ว โอ้โห กวางก็หด กาก็หาย ส่งแต่เสียงทักทายอย่างเดียวเลยทีนี้ ไม่เห็นตัวญาติโยมนะ แต่ไม่ต่ำกว่า50ตัวเห็นเมื่อกี้นี้นะ เสียดายไม่เห็นถ่ายไม่ทัน คือเดี๋ยววันนี้โยมได้ยินข่าวว่าโยมจะพาไปฉันข้างนอก ก่อนที่จะฉันอาตมาภาพก็ถ่ายบรรยากาศที่วัดไทยกรุงวอชิงตันดีซีให้ญาติโยมได้ชมกันก่อนเนาะในวันนี้วันที่3 พฤศจิกายน เดี๋ยวจะพาญาติโยมไปชมทางด้านหลังวัด ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าหนาวหน้าหิมะญาติโยม บรรยากาศก็เลย สวยเลย เป็นหน้าใบไม้ร่วง ใบไม้หล่น แสดงความเป็นอนิจจังให้เราได้ชมกัน หลังจากที่เขาโดนความหนาว ใบก็เริ่มจะเหลืองจะหลุดจะหล่นกัน ก็เป็นอนิจจลักษณะทุกขลักษณะที่แสดงให้เราเห็น ของสิ่งแวดล้อมธรรมชาติ ก็จะเป็นอย่างนี้ญาติโยมนะทุกปี ที่วอชิงตันดีซีที่วัดโปรดเกต น้ำตกไนแองการาโซนนี้ก็จะคล้ายๆกัน ที่อื่นก็เหมือนกันญาติโยมนะ ในการที่ต้นไม้เหลืองเนี่ยก็คล้ายๆกันหมดของอเมริกา แต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไปไหนอยู่ เพิ่งจะไปร่วมงานกฐินวัดป่าสันติธรรมกลับมาเมื่อวานวันที่2เมื่อคืนวันที่3ก็มาพักที่วัดไทยกรุงวอชิงตันดีซี ขอบคุณครูบาอาจารย์ ญาติโยมที่ต้อนรับขับสู้เป็นอย่างดี อีกครั้งหนึ่งแล้ว มาทีไรก็ได้รับความเมตตาจากครูบาอาจารย์ญาติโยมของวัดทางด้านนี้สวยมากเลยอ่ะ สวยมากเลยดูสิ ญาติโยมมันเป็นเขตของ ซิตี้เขาเราไม่ค่อยกล้าเข้าไปนะ ประมาณว่าวัดก็ติดกับเขตของเทศบาลว่าอย่างนั้น และอีกอย่างหนึ่งเราไม่มีเวลาด้วย ด้านนี้จะเป็นด้านหลังของวัดนะ ถ้าญาติโยมจะไปทางด้านหน้าวัดก็เป็นทางโน้นแหละที่อาตมาเดินผ่านมา